ลุงตานคิดถึงเขาเหรอ ย้าใหม่ ลุงตานเงี้ยวใหม่เลย ฮะใครเหงา ใครเหงา ฮะ ใครเหงา เดินตามเรามาเนี่ยเดินตามเรามาคิดถึงแม่คิดถึงตาของแม่เลย ลุงตานลุงตานครับเจ็บเปล่า เจ็บเท้าเปล่า ลุงตานครับลุงตานฮะอะไรนะ คิดถึงเขาเปล่า ไม่ตอบ ติกกี้ร้องใหญ่เลยอ่ะ ใครอุ๊ยเก้า อาเก้าอ่ะ อาเก้าอ่ะ รับมาม่า แม่พองเด็ เก้าครับ ตาปูดเลย โอ้อึ้มมา อึ้มมา